ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะ EP นี้เป็น EP ที่ 50 แล้วนะฮะวันนี้ไปบุกลังเลี่ยมเงินมานะครับเนาะก็พี่แกเฮียแกเล่น เลี่ยมเงินไว้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะเอากวาดมาไม่หมดนะครับเนาะมีงบเท่านี้ก็กวาดมาเท่านี้ก่อนนะครับนะคัดสวยๆมาให้พี่ๆชมกันนะครับเนาะ EP ที่ 50 แล้วครับนะชอบชิ้นไหนนะครับแล้วก็สนใจองค์ไหนนะฮะสามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ @937gyicl นะฮะหรือสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะครับช่องทางการติดต่อนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะฮะก็เริ่มเลยนะครับวันนี้นะเป็นพระที่แบบว่าบอกเลยว่าโอ้โหคัดโดนๆมาเลยนะฮะแล้วก็เฮียเขาเลี่ยมเงินไว้สวยมากทุกชิ้นเลยนะครับเนาะเขาเก็บดีมากด้วยนะฮะชิ้นแรกเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะฮะ องค์นี้ดูฮะดูเม็ดตาครับ นี่ฮะดูลายผมด้านข้างเห็นไหมครับ ผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ คือติดทุกเม็ดฮะ ติดทุกเม็ดเลยนะครับ เนาะจมูกเขาติดสวยมากนะฮะแล้วก็บล็อกเบิร์กดีมากนะครับ ขนาดผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยชอบเก็บเหรียญผมยังแบบชอบเลย นะชอบมากๆเลยนะครับความคมเขาสุดยอดเลยนะครับเนาะดูมือดูอะไรแล้วแบบ เห็นแล้วสะดุดตานะเห็นแต่เล็บนิ้วโป้ง <laughs> นะครับอ่ะ สวยๆแบบนี้เลยฮะเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลี่ยมเงินพร้อมใช้ผมขออนุญาตเปิดไว้ 2,500 นะพี่นะ 2,500 นะครับรูดๆเลยนะฮะ 2,500 สวยๆเลยนะฮะเหรียญหลังหนุมานนะครับผมนะเป็นปี 2521 นะครับนี่ฮะ ดูครับผ่าเลข2โหโคตรสวยเลยฮะ แบบนี้เลยนะครับ 2,500 นะพี่นะดูชอบทักมาคุยกันนะครับชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงพ่อผมนะฮะองค์นี้เป็นหลวงพ่อผมน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ปี13นะครับเนาะองค์นี้น่าจะเป็นปี13น้ำทองวิ่งวิ่งเลยฮะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อระฆังใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิด เนาะเป็นพิมพ์ปั๊มเข่ากว้างนะครับ เนาะ แบบนี้นะฮะคมๆสวยๆเลี่ยมเงินหนาๆแกะเงินดีๆแบบนี้เลยนะครับ นะชิ้นนี้แรงหน่อยนะพี่นะชิ้นนี้ผมขออนุญาตเปิดไว้ 3,000 นะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ 3,000 แล้วกันเนาะ ได้มาแรงก็เปิดแรงนิดนึงนะพี่นะทำใจนะครับเนาะดูชอบทักมาคุยกันได้ราคาเปิดไม่ใช่ราคาปิดนะฮะชิ้นต่อไปครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึง คือองค์นี้ผมจะบอกว่าเนื้อโคตรสวยเลยฮะ ถ้าส่องกลางวันนี่ยิ่งแบบ สวยมากนะฮะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนื้อดีกว่า แบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ คือเนื้อเนี่ยเป็นแก่ทองแก่ทองมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะคราบน้ำตาลอมแดง คือสวยมาก อันนี้สวยมากจริงๆนะครับเนาะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ธรรมชาติดีมากนะฮะเดิมๆเลยปากปิงก็สวยนะฮะรอยแต่งตะไบก็สวยนะครับเนาะเอา 2,700 พี่องค์นี้นะฮะเปิดไว้ 2,700 นะครับนะอ่ะมี 2,500 นะครับมี 3,000 มี 2,700 แล้วนะฮะชิ้นต่อไปครับ <coughs> ชิ้นนี้เป็นงาครับตัวเป้งๆเลยพี่นะฮะชิ้นนี้เป็นงาตัวเป้งๆเลยขนาดเท่านิ้วโป้งผมนิ้วโป้งผมใหญ่นะผมเป็นคนที่ค่อนข้างมือใหญ่นะครับเนาะก็นิ้วโป้งปิดมิดนะฮะ อ่ะแบบนี้นะฮะเป็นงานะครับผมนะผมรับประกันงาให้นะฮะรับประกันกรอบเงินให้รับประกันงาให้นะครับเนาะชิ้นนี้เป็นงานะฮะเป็นสิงยกขานะครับขออนุญาตไม่ยัดเกจิแล้วกันผมขายเป็นงานศิลปะ นะฮะเป็นงาแกะสวยๆเก่าๆครับ พร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะฮะ ตีเกลียวนะครับแกะลายนะฮะอ่ะสวยๆเลยนะครับแบบนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 3,500 แล้วกันพี่ 3,500 นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นงาชิ้นนี้แบบนี้เลยฮะสวยๆเลยนะครับเอา 3,500 นะพี่ราคาเปิดนะชอบทักมาคุยกันได้เลยนะครับชิ้นต่อไปครับ <coughs> อ่ะเบื่ออย่างเลี่ยมเงินนะฮะเลย3ชิ้นเอาเลี่ยมเงินต่อเลยแล้วกันนะฮะชิ้นนี้ครับเป็นพระสมเด็จนะฮะ คือองค์เนี้ย ผมจะบอกว่าเฉพาะพระเปลือยๆเฮียแกซื้อมาแพงมากนะฮะเฮียก็ได้มาแพงมากๆแล้วก็ผมไปขอแบ่งแกมาเนี่ยผมตีรวนแล้วเหมามาเลยฮะผมตีรวนแล้วเหมาแกมาหยิบมาเป็นกำเลยนะ ผมถึงได้มาราคาเบาๆนะพี่นะ นี่ฮะดูฟองเต้าหู้ครับคราบตังอิ๋วครับ นะองค์นี้มีครบสูตรเลยนะฮะ ครบสูตรเลยนะครับนี่ฮะมีรอยแยะรอยอะไรนะฮะแล้วก็ม้วนเนื้อหามวลสารค่อนข้างดีเลย นะครับแล้วมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบหนามากนะฮะสวยๆเลยนะครับเนาะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 3,500 แล้วกันพี่ 3,500 นะแพงไปต่อได้นะพี่นะแพงไปชอบเท่าไหร่ต่อมาคุยกันนะพี่นะ ง่ายๆครับผมคุยง่ายๆนะฮะเปิดแรงจังเลยนะฮะเพราะว่าชุดนี้ได้มาแรงจริงก็เปิดแรงอะเนาะนะพี่นะไม่ว่ากันนะครับชิ้นต่อไปครับอ่ะนี่ครับอีกหนึ่งเหรียญหลวงพ่อกล้วยฮะ ชิ้นนี้เป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อกลวย เป็นเหรียญทองแดงกระไหล่ทองนะครับกระไหล่แห้งแก๊บเลยนะฮะนี่ครับดูหน้าตา คือติดคมชัดมากฮะ นี่ฮะเส้นสังกติเส้นแขนนะครับ ผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ เพราะว่าซื้อไปก็สบายใจนะพี่เนาะ แบบนี้เลยฮะดูได้นะครับดูได้เลยนะฮะชอบแบบไหนชอบเท่าไหร่นะครับใส่ราคามาคุยกันก็ได้นะพี่นะ นี่ฮะดูเส้นครับ แบบนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับ ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 2,500 แล้วกันเนาะเช่าชิ้นแรกเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเปิดไว้ 2,500 2เหรียญเลยนะครับ เนาะนี่เหรียญกลมนะฮะนี่เหรียญหลังหนุมานนะครับเปิดไว้เท่ากันเปิดไว้ 2,500 นะครับชิ้นต่อไปครับเลี่ยมเงินชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับชิ้นนี้ <coughs> ได้มาแรงจริงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบเครื่องรางอยู่แล้วนะฮะก็เจอชอบซื้อเช่าอยู่แล้วฮะไม่มีปัญหานะครับชิ้นนี้เฮียเขาได้เขาบอกว่าเขาได้มาแพง ผมก็ยอมชอบแพงเหมือนกันนะฮะไม่เป็นไรนะครับเนาะชิ้นนี้เป็นมีดงานะฮะเป็นมีดงานะครับแล้วก็เป็นมีดสาลิกางาที่แบบเลี่ยมเงินมาแล้วสวยมากๆนะฮะ สวยมากๆกันนะครับกันเป็นเงินนะฮะมีรัดนาคด้วยนะครับ นะรัดเงินรัดนาคนะฮะรัดเงินรัดนาครัดเงินรัดนาคคือสวยจริงๆชิ้นนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับได้มาแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าเอามาแบ่งกันชมได้ อ่ะมีดเป็นใบตอกนะฮะ ปีกแมลงทับนะครับนี่ฮะ เป็นมีดใบตอกนะฮะนี่ครับแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะ ชิ้นนี้นะครับขออนุญาตเปิดไว้ 7,000 แล้วกันพี่ นะ 7,000 นะครับชอบทักมาคุยกันได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะพี่นะ นะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน 7,000 นะฮะสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดูกันมีดก็ได้นะฮะผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้เขตพิษณุโลกอุตรดิตถ์วิ่งมาดูได้นะพี่นะของผมไม่ห่วงนะครับดูได้นะพี่เนาะอ่ะไปต่อเลยนะฮะไปต่อเลยนะครับชิ้นนี้ 7,000 นะฮะ อ่ะไปต่อเลยนะครับ <coughs> เอาเบาๆกันบ้างนะพี่เอาเบาๆกันบ้างนะฮะเพราะว่าของหนักมีมานิดหน่อยแล้วก็ของเบาก็มีนิดหน่อยนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้ฮะ พระท่ากระดานครับองค์นี้นะสวยมาก นะครับก็คือเป็นพระปิดทองนะฮะเป็นพระปิดทองคือผมได้กับเฮียมาเนี่ยประมาณ 3-4 องค์แล้วพระท่ากระดานเนาะก็เอามาลงก็หมดนะพี่ผมบอกตรงๆเลยหมดไปไวด้วยนะฮะเพราะว่าพระเก่าจริงนะครับพระเก่าจริงๆเลยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเฮียเขาได้มาแบบไหนเนาะพอดีผมรู้จักกับเขามานานนะก็ไปตีของออกมาเรื่อยๆนะพี่นะ ตีของออกมาได้เรื่อยๆเลยนะฮะองค์นี้เป็นพระท่ากระดานนะฮะปิดทอง นะครับอ่ะสวยๆแบบนี้นะฮะ เปิดไว้ 1,700 แล้วกันพี่เปิดไว้ 1,700 นะฮะ สวยๆเลยนะครับ อ่ะไปต่อครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะองค์นี้นี่ฮะ เก่านะพี่นะเก่านะอ่ะแสงสว่างไปนิดนึงเดี๋ยวผม drop แสงหน่อยนะครับ <coughs> อ่ะองค์นี้ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะฮะเก่าๆสวยๆจมูกโด่งๆเลยนะครับเนาะเบ้าประกบชัดเจนนะฮะเนื้อหาก็ค่อนข้างดีนะพี่นะเนื้อหาค่อนข้างดีเลยนะครับขี้เบ้าก็ดีนะฮะรอยหล่อก้นก็สวยนะครับเอา1,000 เดียวพี่ นะผมเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับ โอเคไปต่อนะฮะ <coughs> พระสมเด็จครับมาแล้วนะฮะสายสะสมสายชอบทักมาคุยกันนะพี่นะสายสะสมสายชอบทักมาคุยกันเปิดไว้1,000 เดียวพี่ นะครับนี่ฮะ มุดไปถึงในซุ้มเลยนะฮะความที่เนื้อพระหดนะฮะเนี่ย มุดเข้าไปถึงในซุ้มเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ สวยจริงสวยจัดครับเนี่ยมวลสารดีด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างดีนะพี่นะเนื้อหาค่อนข้างดีเลย นะครับอ่ะเปิดไว้ 1,000 บาทเหมือนกันนะพี่เนาะไปต่อเลยนะครับ ชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงปู่ศุขบ้างนะฮะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ อะไรนะเขาเรียกพิมพ์อะไรประภามณฑลเหรอพิมพ์รัศมีหรือเปล่าผมจำพิมพ์ไม่ได้นะครับเนาะองค์นี้ได้หยิบมานะฮะได้หยิบมาเหมือนกันนะครับคือกรอบเนี่ยเป็นเงินนะพี่นะกรอบเป็นเงินนะครับแล้วก็นี่ฮะมีหลังจานด้วยนะฮะกรอบเป็นเงินหน้าเป็นนาคนะพี่กรอบเป็นเงินหน้าเป็นนาคนะฮะ สวยๆเลยนะครับเอาเปิดไว้ 1,500 แล้วกัน นะพี่เนาะเปิดไว้ 1,500 บาทดูชอบทักมาคุยกันนะครับ ไปต่อฮะ <coughs> พระปิดตานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาที่ปิดทองมานะครับแล้วก็เก่านะฮะทองฝังเข้าไปข้างในอย่างนี้เลย นะฮะเก่าจัดไม่ยัดที่ครับ ผมขออนุญาตไม่ยัดที่นะฮะเก่าจัดๆเลยเปิดไว้1,000 เดียวพี่ เปิดไว้1,000 เดียวนะครับอันนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลย นะฮะไปต่อเลยนะครับใกล้จะจบแล้วฮะเครื่องรางมีอยู่3ชิ้นวันนี้นะครับเนาะเป็นพิษสมรนะฮะเป็นตะกรุดพิษสมร เขาบอกว่าบังปืนจริงเปล่าไม่รู้นะไม่กล้าลองนะพี่นะ แตกๆแบบนี้ฮะแตกๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะปิดทองด้วยนะฮะ อ่ะเปิดไว้ 1,000 บาทเหมือนกันนะพี่เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับ เนาะชิ้นต่อไปครับ <coughs> มากิ่งมาแล้วนะฮะลูกอมลูกสะกดลูกอะไรสักอย่างนะครับเนาะแต่เนื้อเป็นเมกะพัดนะพี่นะ เนื้อเป็นเมกะพัดนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะยัดที่ด้วยนะฮะอุ้ยล่วงแล้วนะฮะเอาเบาๆพี่เอา700ลูกนี้นะฮะเอา700 บาทนะครับ ไม่รู้ที่จริงๆพี่คือถ้ายัดไปวัดอนงก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้วัดอนงเขามีลูกอมหรือเปล่านะพี่นะ นี่ฮะเป็นเนื้อเมกะพัดแล้วเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะชิ้นสุดท้ายแล้วจบไลฟ์แล้วฮะวันนี้นะครับชิ้นสุดท้ายครับเป็นแหวน <coughs> เขาเรียกแหวนเก้ายอดป่ะฮะ เป็นแหวนพี่รอดนะแหวนเก้ายอดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนาะอ่ะผมดูแบบนี้แล้วกันว่ามันเก่านะพี่นะเก่าแล้วรักมันแตกนะพี่ เก่าๆแบบนี้รักแตกด้วยนะครับ เก่าๆแบบนี้รักแตกด้วยนะพี่เปิดไป 1,500 แล้วกันนะครับดูชอบทักมาคุยกันได้นะฮะอ่ะใส่ไม่ได้นะพี่นะผมนิ้วขนาดผมนิ้วใหญ่แล้วนะ <laughs> ขนาดผมนิ้วใหญ่แล้วนะฮะใส่ไม่ได้นะอ่ะนี่ฮะใส่ได้อยู่ นะครับเนาะเปิดไป 1,500 แล้วกันพี่ชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะฮะวันนี้จบแล้วนะครับ EP ที่50นะฮะ EP ที่50วันนี้ผมคัดของมาให้โหหนักมากนะพี่นะหนักมากนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมครับแอดไลน์เข้ามาได้นะผมนะแอดไลน์ @937gyicl นะครับหรือสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยที่สละเวลามารับชมกันสวัสดีครับ